นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตอนนี้กำลังต่อตัวนี้เน้นใช้งานระบบ ดี ซี นะครับแต่อินเวอร์เตอร์ก็ยังจะใส่ เอาไว้อ่าโอเคนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีเพื่อนๆช่องมือใหม่โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับวันนี้พามาดูระบบเล็กๆนะครับ นอนไร่นอนนานะครับไม่ถึงกับระดับบ้านสวนนะครับเอาชุดเล็กๆนอนไร่นอนนา นะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อ่าตอนนี้กำลังต่ออยู่กับตู้นะครับ อ่าตู้นอนนานะครับตู้นอนนานะครับ ตู้นอนนานี่หน้าตาจะประมาณนี้เราก็หยิบเอาวงจรของงานแป้นนะครับที่เราได้รีวิว กันไปเมื่อ คลิปที่ผ่านมานะครับ วงจรที่เราเอาลงแป้น พี ซี นะครับเราก็สามารถที่จะเอามา ลงใส่กับตู้เหล็กแบบนี้ได้นะครับ ตู้ไซส์สองนะครับก็เป็นงานก็จะดูแข็งแรงนะครับดู ดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นแข็งแรงดูดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้เน้นใช้งานระบบ ดี ซี นะครับแต่อินเวอร์เตอร์ก็ยังจะใส่ เอาไว้เพื่องาน งานช่างบ้างนะครับบ้านไร่บ้านสวนนะครับเจาะไม้ กบใส่ไม้ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังพอทำงานได้นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น terminal นะครับไว้ให้ต่อไฟ ดี ซี ออกไปใช้งานภายนอกนะครับอ่าเดี๋ยวมองเห็นหรือเปล่านี่นะครับ นี่นะครับ terminal ไว้ต่อใช้งานภายนอกนะครับระบบวงจรตัดนะครับนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับข้างบนก็จะเป็นแจ็ค ดี ซี นะครับนี่แจ็ค ดี ซี ตรงนี้นะครับสี่ สี่ช่อง นะครับสี่ช่องนะครับก็เอาไว้เปิดสวิตช์หน้าตู้ตรงนี้นะครับก็ใช้หลอด ดี ซี นะครับ อ่าแล้วก็จะมี เอ็ม ซี โฟร์ ชาร์จตรงนี้นะครับ เอ็ม ซี โฟร์ ชาร์จตรงนี้ตอนนี้ผมเอา switching ชาร์จอยู่นะครับ อ่า charger ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้นะครับ อ่าที่ ฟังก์ชัน บี ศูนย์ สาม นะครับ เดี๋ยวเรากดไปดูก่อนว่าใช่ไหมอ่านี่นะครับ บี ศูนย์ สาม นะครับสามารถชาร์จลิเธียมฟอสเฟตได้นะครับเขาก็จะตรึงโวลต์ไว้ให้ที่ ไม่เกินที่ สิบสี่จุดหก นะครับ นี่นะครับพอถึง สิบสี่จุดหก ปุ๊บเขาก็ตัดเลยนะครับ charger ก็ตัดการทำงานเลยนะครับก็ชาร์จลิเธียมฟอสเฟตได้นะครับในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับก็เป็นระบบเล็กๆบ้านสวนอย่างนี้นะครับลิเธียมฟอสเฟต อ่าตัวนี้หนึ่ง หนึ่งร้อยแอมป์นะครับตัวนี้หนึ่งร้อยแอมป์ นะครับก็เน้นใช้งาน ดี ซี นะครับก็จะจับคู่ไปกับ พัดลม ดี ซี นะครับแล้วก็นี่ ทีวี ดี ซี อย่างนี้นะครับอ่าเป็นงาน ดี ซี ทั้งนั้นล้วนๆเลยนะครับก็จะประหยัดพลังงานไปได้มากเลยทีเดียวนะครับก็เราก็เอางานที่เรานะครับ เอาวงจรที่เราทำงานแป้นนั่นแหละนะครับมาทำมาทำต่อเป็นงานตู้ในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับว่า อ่าตัวนี้จะใช้งานกับพัดลมกับทีวียังไงนะครับต่อแบบไหนนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องทำเพิ่มมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับชุดนอนไร่นอนสวน นี่นะครับนอนไร่นอนสวนกันไปเลยนะครับ อ่าชุดนี้นะครับก็เราก็ใช้วงจรจากแป้นนะครับอ่าอย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ นะครับเอาก็มาทำใส่ตู้ในลักษณะแบบนี้นะครับชุดนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาดหนึ่งร้อยแอมป์นะครับแล้วก็จะมีหลอดไฟ ดี ซี นะครับเน้นใช้งาน ดี ซี นะครับพัดลม ดี ซี นะครับ ทีวี แอล อี ดี นะครับก็เป็น ดี ซี แต่ว่าทีวีนี่ใช้ได้สองระบบนะครับทั้ง ดี ซี แล้วก็ เอ ซี ขนาดหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แผงนะครับก็จะเป็นแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็สายต่อแผงนี่นะครับสายต่อแผงนะครับยาวสิบเมตรนะครับแล้วก็อุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรีโมทอันนี้รีโมททีวีนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อ่า ก้างปลารับสัญญาณนะครับเนื่องจากว่าทีวีนี่เป็นทีวีแบบดิจิตอลทีวีนะครับไม่ต้องมีกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับแล้วก็สายต่อหลอด นะครับสายต่อหลอดก็จะ ต่อแจ็คไว้ให้เลยนะครับก็จะยาวหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรนะครับก็จะอยู่ที่สี่ชุดนะครับแล้วก็ก็จะมีตู้ control ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ปลั๊กนะครับเป็นปลั๊ก ดี ซี นะครับเดี๋ยวนี้จะต่อปลั๊ก ดี ซี นะครับหน้าตู้นะครับก็จะเป็นสวิตช์นะครับเปิดปิด เปิดปิดหลอดสามหลอดที่อยู่ด้านบนนี้นะครับแต่ว่าเราจะมีสี่หลอดนะครับเป็นไฟ auto ตรงนี้เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ marker ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ร้อยแอมป์ลิเธียมแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ารอบนี้เป็นเป็นแบบไหนนะครับแต่จะขนาดก็จะอยู่ประมาณที่ร้อยแอมป์นะครับ อย่างรอบนี้จะเป็นก้อนลักษณะสีฟ้านะครับแพ็คสีฟ้าอย่างนี้นะครับ บางบางรอบก็อาจจะได้แบบนี้นะครับเป็นก้อนสีเขียวในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหลากหลายลักษณะของรูปแบบของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ นี่นะครับเราต่อปลั๊กนะครับเราต่อปลั๊กอ่า ดี ซี เสร็จแล้วนะครับ ดี ซี ก็จะมีสี่ สี่ช่องนะครับปลั๊ก ดี ซี ก็จะมีสี่ช่องอันนี้ผมต่อพัดลมอยู่นะครับตอนนี้ผมต่อพัดลมอยู่อย่างนี้พัดลม ดี ซี นะครับ อ่าสิบห้าวัตต์นะครับนี่นะครับทำงานแล้วนะครับ นี่พัดลม ดี ซี นะครับ ใช้งาน ดี ซี นี่ประมาณนี้เดี๋ยวจะต่อทีวี นะครับต่อทีวีด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อให้ครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวต่อให้ครบหมดเลยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ อ่านี่นะครับเราต่อ เราต่อระบบนะครับใช้งานนะครับ อ่าครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพัดลม นี่นะครับพัดลม ดี ซี นะครับ ทำงานด้วยระบบ ดี ซี นะครับแล้วก็ทีวี นะครับทีวีเนี่ยนะครับอ่าเป็นทีวีดิจิตอลนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ประกอบตัวนี้นะครับเพราะว่างานจะต้องส่งลูกค้านะครับก็เลยไม่ได้ประกอบนะครับทีวีก็ อ่า เสียบสิบสองโวลต์อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จูนหาสัญญาณนะครับจังหวัด ของท่านนะครับอ่านี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับหนึ่งร้อยแอมป์นะครับหลอดไฟนะครับมาดู อ่าดูหน้าตู้กันก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตู้ก็จะมีดิจิตอลโวลต์นะครับไว้บอกโวลต์นะครับส่วนหลอดไฟนะครับก็จะเสียบแบบนี้นะครับอ่าสวิตช์ที่หนึ่งนะครับนี่สวิตช์ตรงนี้ปุ๊บนะครับอ่าหลอดติดแล้วนะครับนี่ครับ สองนะครับอ่าหลอดที่สองนะครับหลอดติดนะครับสามเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้เลยอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งสองสามเห็นไหมครับหนึ่งสองสามอ่าแล้วอีกหลอดนึงล่ะนะครับอีกหลอดนึงนะครับเป็นระบบไฟอัตโนมัตินะครับที่ออกจาก control charger นี่นะครับเราจะต้องกดสวิตช์ตรงนี้นะครับเพื่อเปิดอีกหลอดนึงนะครับในกรณีที่เราตั้งเป็นแบบ manual ไว้นี่นะครับติดแล้วเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราตั้งเป็น auto นะครับเราตั้งเป็น auto ก็คือเปิดปิดด้วย ตามแดดตามแสงเนี่ยนะครับมันก็จะติดติดอัตโนมัติเลยนะครับติดตั้งอัตโนมัตินะครับส่วนสายต่อแผงตรงนี้นะครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไว้ให้เรียบร้อยในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อจากแผงมานะครับต่อจากแผงมาแล้วก็ นะครับเอาไปอีกด้านหนึ่งซึ่งเหมือนกันเนี่ยแหละนะครับก็เสียบเข้ากับ เอ็ม ซี โฟร์ ด้านบน อ่าของตู้ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่บวกลบอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสียบไปให้นะครับ การใช้งานอินเวอร์เตอร์นะครับเราก็จะเปิดตัวอินเวอร์เตอร์ขึ้นมานะครับ ปึ๊บอ่า นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเบรกเกอร์นะครับมีเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมานะครับปึ๊บนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟิวส์นะครับฟิวส์เพื่อป้องกันระบบตัวนี้จะใส่ไว้ให้สองแอมป์นะครับนะครับแล้วสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะออก อ่าข้างปลั๊กตรงนี้ตรงปลั๊กตรงนี้นะครับอ่าปลั๊กตรงนี้เลย นะครับก็ สำหรับนอนไร่นอนนานะครับนอนไร่นอนนางานระบบ ดี ซี นะครับระบบ ดี ซี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือให้อินเวอร์เตอร์เขาหน่อย นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นโหลด ดี ซี ในลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะใช้นะครับพลังงานนะครับได้อย่าง เต็มที่นะครับโดยผ่านแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าอายุการใช้งานเขานานนะครับ cycle ในการชาร์จ นะครับเขาเยอะนะครับ นะแล้วก็คายประจุได้มากด้วยนะครับคายประจุได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว นะครับถ้าเป็นโหลด ดี ซี ในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะไม่เปลืองพลังงานมากเท่าไหร่นะครับพัดลมนะครับเปิดพัดลม นะครับก็เปิดทั้งคืนนะครับเปิดทั้งคืนเลยนะครับทีวีแล้วก็เปิดสัก สองสามชั่วโมงนะครับ สองสามชั่วโมงนี้ก็กำลังดีนะครับทีวีพัดลม นะครับเปิด ด้วยกันเลยนะครับอ่าเราก็จะต้องปิดทีวีก่อนอยู่ดีนะครับอ่าปิดทีวีก็ก็นอนพัดลมเปิดตลอดนะครับส่วนหลอดไฟนะครับเราก็เปิดได้เลยนะครับ อ่า งานระบบ ดี ซี นะครับเดี๋ยวเรามาคุยถึงงานระบบ ดี ซี กันอีกในคลิปหน้านะครับว่า ดี ซี มันดีกว่า เอ ซี ยังไงนะครับแล้วก็มีความแตกต่างระหว่างการใช้โหลดผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ใช้โหลด แบบตรงๆแบบนี้นะครับวันนี้รีวิวสินค้านะครับที่ลูกค้าสั่งประกอบเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมจะมา พาเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ ดี ซี นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เป็น ไฟสองร้อยยี่สิบโดยผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับว่าเขาดึงแบตเตอรี่เนี่ยนะครับไปใช้งานเนี่ยมากกว่า ที่จะดึงพลังงาน ดี ซี ตรงๆไปใช้ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด ติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ